เขาบอกว่าเจอแสงไฟ ไอ้เจียวเนี่ยไปเจอก่อนครับ เจียวไปเจอก่อน พอตอนหลังเนี่ยไอ้การเป็นคนไปเจอ การก็เจอลอยผ่านหน้าต่างไปเลย หน้าต่างหน้าบ้านน่ะ
ตุดทึ่งตรงไหนอะไร
ฮะ
ขึ้นตรงไหน
ผีน่ะผีกุ๊กไหม
ไม่มี
ชุบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาดูอะไร เปิดไฟก่อนทุกดวง คือตอนเนี้ยบ้านผมนะ บุคลากรในบ้านของผมเนี่ย ตอนนี้พากันกลัวสิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็น ผมได้ไปดูคลิปของทีมงานของผม เขาบอกว่าเจอแสงไฟ อยู่บริเวณหลังห้องน้ำนี่หลังห้องน้ำนี่เลย พูดแล้วก็เสียว เป็นแสงไฟ สีออกแดงๆลอยมาเข้าห้องน้ำตอนแรกเนี่ยไอ้เจียวเนี่ยไปเจอก่อนครับ เจียวไปเจอก่อน พอตอนหลังเนี่ยไอ้การเป็นคนไปเจอ การเป็นคนไปเจอครับ การบอกว่าไอ้เจียวบอกว่า แสงมันวิ่งเข้ามาในห้องน้ำทำให้ไม่กล้าเข้าไปในห้องน้ำนะฮะการก็เลยไปถ่ายคลิปฟังเรื่องราวต่างๆ ทีนี้เมื่อวานผมก็ถามการ การบอกว่าเห็นเหมือนกัน การก็เจอลอยผ่านหน้าต่างไปเลย หน้าต่างหน้าบ้านน่ะโอ้โหตายแล้ว บ้านเรามีผีปอบบ้านเรามีสิ่งลี้ลับสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะฮะ แล้ววันนี้น้องชายผมนะ นอนที่บ้าน แล้วห้องก็จะเป็นห้องที่มีหน้าต่างยาวที่สุด ดูครับ กลัว มันกลัวท่านผู้ชม มันกลัวผีครับ มันก็เลย เนี่ยทำแบบนี้ไว้ ดูอะผมจะพาท่านผู้ชมไปดูหลังห้องน้ำเลยนะ หลังห้องน้ำที่มันเกิดเรื่องเนี่ย การไอ้เจียวว่าผีแลนของแลนะ ผีแลนเขานี่บ่ฮะออกจากโพดนี่ โนนนี้เนี่ยเป็นจอมปลวก แล้วแลนของน้ำบ่วะเอ้าเสื้อผ้าพวกนี้ เสื้อผ้าบักเสือบ่
เสือ
โอ้ซักกับมือแล้ววะ
มาตายเสือ
ซัก เดี๋ยวเราไปตากผ้ากันท่านผู้ชม แล้วคุณเจอมันยังไงครับ
อาบน้ำเลยฮะ
แล้วคุณเจอมันยังไง
เจอเหรอ เจอ นี่ตุ๊ดทึ่งตรงไหนอะไร
ฮะ
ขึ้นต้นไม้
ผีน่ะผีกกไหม
ไม่มีผีเป็นดวงไฟ
อ๋อ
บนต้นไม้ลอยผ่านมาปึ๊บ แต่ว่าเมื่อวานเมื่อกี้ก็เห็นอยู่เลย
ว่างเจอเห็นอีก
เออวันเมื่อกี้เห็น
อ้าว
มันอยู่คุมนั่น
โอ้
คุมนั่นละ ที่นี่ก็ มันก็บ่กล้ามาเข้าห้องน้ำ <laughs> อาบห้องน้ำเอ้ยไม่อาบน้ำแต่ละล้างเฮือน
เอา ไม่ใช่ที่ห้องน้ำไม่เหรอวะ ตายแล้ว ถึงขั้นไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลยนะครับ โอ้โห
ตัวของเขามาทิ้งในตรงนี้แหละหาตรงนี้ไหนฮะ
น่ากลัวมาก ฮะ เอียงนะ
ของเขามาทิ้งไว้
ของเอามาถิ่มไว้
เออ
ของเอียงล่ะ มันก็หัวของเอามาถิ่มไว้
เขามาทิ้งไว้
ฮะ
ที่ว่าอยู่แถวนี้แหละต้องเคลียร์หาเบิ่ง
ต้องเคลียร์หาเบิ่ง
แล้วก็เอาไปวางไว้ไกลๆ
มันเป็นของวะ
ของขังที่เขาบ่สามารถที่ดูแลได้ก็เลยเอามาทิ้งไว้
อ๋อ
เขาเลี้ยงบ่ได้
เขาเลี้ยงว่าได้ ตายแล้ว
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เป็นของเอียงวะ ของบดีบ่
ของดีนะ เป็นว่านชนิดหนึ่ง
ของบดีแต่บ้านเรานี่ของดีเยอะนะฮะ ก็เลยไม่กล้าเข้าครับ ในห้องขายของเนี่ยโอ้โหมีแต่ของขลังจากช้างนะครับ
เสือนอนใจมาเสือ
ปกเสือเราในเฮียนะมึงเอาอะไรมาปีนหน้าต่างไว้เนาะ <laughs> เอาผมมาปีนหน้าต่างไว้เนาะมันยากเนาะ มันว่ากูคือสิกานอนมันว่า มันก็เลยเอาผมมาปีนหน้าต่างไว้ลอยบุบบับเลยว่า
กลัวปูไงกูเลย
น้องชายผมกลัวมากนะครับ เห็นมันนะเขาก็ขี้ย้านเหมือนกันนะฮะ นี่เป็นยังไง
ฮะ
มุ้ยเพชรกาเขามาเลย
บ่มีเพกกาเขา นอกจากยามเช้าอ่ะถึงว่ายามคืนไปแล้วบ่มีเพกกาเขายามมากเลย
โอ้ ปิดตายครับห้องน้ำหลังบ้าน พอเถากูเลยกล้าเขาปะ เอ้าแล้วก็ประกล้านะ
เพิ่ นก็อาบน้ำเต้นเป็นดีอาบน้ำเต้นที่ยังแล้วเต้นเพิ่นก็ไปเออ
เอา
เพิ่นก็ไปนอนอยู่ของนอน
ก็ปวดขี่ปวดท้ายเลยครับนี่
บ่ปวดปวดบ่
อ่านไว้
เอออันไปก่อนมื้อเช้า
อ่านไว้ก่อนนะท่านผู้ชม ก็คือ อดกั้นไว้ก่อนครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยมานี่ฮะ เกษตรการบอกว่า
ไม่เกดูว่ามันมีอะไรบ้าง
อยู่แถวตรงนี้นะครับ ผมก็
เออจริงอ่ะพูดอะไร
โพดไหน
ตัวหนามึงอ่ะตัวนั่น
โพดไหน
นั่นดิ นั่นพูดตัวหนามึง พาตัวใหม่นี่ไป
เอา มันเป็นโพดในสร้าง เอาลูกตายตัวนั้น
พูดกันได้รู้เลยดิ
นั่นละสร้างเอาลูกตายอยู่ตรงนั้น ช้างเอาลูกตายอยู่บริเวณนั้นนะฮะ อาจจะเป็นวิญญาณของน้องช้างก็ได้ครับ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นะฮะ เราจะเดินไปดู ใกล้ๆนะครับบริเวณ ตรงไหนวะเนินตรงไหนวะ รองเท้าก็ไม่ใส่นะท่านผู้ชม การบอกว่าโนนตรงนี้ แต่ถ้าโนนก็ต้องโนนบริเวณ ด้านนี้นะครับ นี่นะ จะเป็นเนินตรงนี้ครับ แล้วเขาบอกว่าก็มีตรงนี้ด้วยนะครับตรงข้างหน้าเรา ไหน โน่นตรงไหน มาตรงนี้เหรอ นี่หญ้าก็แก่มากแล้วนะฮะนี่ ออกดอกแล้ว ย่างกันไปเบิ่งไกลๆกัน ผู้ชม ดูระทึกช่วยผมด้วยนะครับ ใช่เราต้องเรียกหมอปลามาปราบนะท่านผู้ชม เรียกหมอปลามาปราบผีเผาผีโพง ไม่เห็นไม่มีอย่าง เราต้องมานอนอยู่ตรงซุ้ม เมลอนนะครับแล้วก็ จับตาดู มันเกิดอะไรขึ้น ส่องกล้องดูเลยไหม พิสูจน์กันไปเลย ถ้าเจอจริงๆก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะท่านผู้ชม แบบมันจะเป็นเรื่องที่ impossible มากเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์เนี่ยพิสูจน์ไม่ได้นะ เรื่องของวิญญาณเรื่องของอะไรเนี่ยนะครับ ถ้าเราถ่ายได้เนี่ยมันจะสุดยอดมากเลยครับ นะแต่ก็ต้องไปทำบุญทำอะไรว่าในเมื่อมีคนเจอมีคนอะไรแล้ว นะ โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพายบาบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจครับผมสวัสดีครับ